นะคะ
ครับเรียกว่าตอนนี้ตลาดรัสเซียเนี่ยกำลังมาแรงมากๆเลยนะครับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเดี๋ยวพาไปฟังมุมมองของผู้ประกอบการกันบ้างอย่างชาญอิสระเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของนะครับโครงการดังศรีพันวาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่มานี้นะฮะอัตราการเข้าพักเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนแล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะดีต่อเนื่องด้วยในช่วงของไตรมาส
ค่ะ ค่ะ
2นะครับเพราะว่าเป็นช่วงของวันหยุดยาวแน่นอนลูกค้าหลักนะครับนอกจากคนไทยอย่างที่คุณมิ้วบอกเลยว่าชาวรัสเซียเนี่ย
ค่ะ
มาเยอะมากนะครับรวมไปถึงในฝั่งของตะวันออกกลางด้วยดังนั้นนะครับน่าจะทำให้ภาพรวมนะครับธุรกิจของบริษัทนะครับกลุ่มของชาญอิสระในปีนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาโดยคุณสงกรานต์ชาญอิสระนะครับคุณสงกรานต์อิสระนะครับทาง CEO ของกลุ่มชาญอิสระนะครับก็มั่นใจนะครับว่าปีนี้เนี่ยภาพรวมธุรกิจนะครับน่าจะปรับตัวดีขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงปีที่ผ่านมาต้องบอกว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาด้วยนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ปีนี้ตั้งเป้านะครับว่ารายได้นะครับธุรกิจโรงแรมเนี่ยน่าจะเพิ่มเป็นนะครับ900 ถึง 1,000 ล้านบาทจากปีที่ผ่านมานะครับมีรายได้ประมาณ600ล้านบาทด้วยกันโดยเฉพาะนะครับธุรกิจโรงแรมที่จังหวัดภูเก็ตอัตราการเข้าพักเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมกราคมกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับอัตราการเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่ 60-70% มาเดือนมีนาคมนะครับอาจจะชะลอตัวลงไปบ้างแต่ก็มั่นใจว่าในช่วงของไตรมาสที่2เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยอัตราการเข้าพักน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์ด้วยนะครับก็ประเมินว่าอัตราการเข้าพักในช่วงของไตรมาสที่2น่าจะแตะ 70-80% นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับเป็นคนไทยรัสเซียและก็ตะวันออกกลางส่วนถามว่าตลาดจีนล่ะจีนกลับมาหรือยังคุณสงกรานต์บอกแบบนี้นะครับบอกว่าแม้ว่าจีนเนี่ยมีการเปิดประเทศแล้วก็ตามนะแต่อาจจะยังไม่สามารถเดินทางได้อย่างเต็มรูปแบบก็คงต้องมารอติดตามนะครับว่าหลังจากนี้จะมีนักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามาเพิ่มขึ้นได้อีกมากน้อยขนาดไหนฮะ
เศรษฐกิจเราดีขึ้น เรื่องการท่องเที่ยวเป็นตัวนำ ที่สำคัญนะฮะว่าตอนนี้การท่องเที่ยวเรากลับมา เท่าเดิม หรือไม่อาจจะดีกว่านะครับก็เป็น ไอตัวจักรสำคัญ GDP ของทัวริสต์นี่ประมาณ 12% นั่นจะเป็นตัวสำคัญนะฮะแล้วนอกจากนั้นก็มีการลงทุน ในประเทศไทยมากขึ้นนะครับเรื่องของไอ้EEC ต่างๆก็สามารถดึงดูดการลงทุนเข้ามาในประเทศไทยได้เยอะนะครับ
ครับส่วนแผนการลงทุนนะครับปีนี้ตั้งงบซื้อที่ดินนะครับ 1,000 ล้านบาทด้วยกันเตรียมเปิดนะครับ 3-4 โครงการแนวราบนะครับทั้งในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตหัวหินและก็ในกรุงเทพด้วยส่วนยอดขายรอโอนหรือว่า backlog นะครับปัจจุบันเนี่ยประมาณ 2,000 ล้านบาทซึ่งทางคุณสงกรานต์ก็คาดการณ์นะครับว่าเบื้องต้นน่าจะรับรู้เข้ามาเป็นรายได้ปีนี้ไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทครับ